รู้จักการเกิดใหม่ในต่างโลกไหมล่ะ ไม่รู้หรอกนะว่าโดนเลือกโดยเหตุและผลแบบไหนนะ เราที่ตายด้วยอุบัติเหตุจากความผิดพลาดของเทพเจ้า ดูเหมือนว่าจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่โลกอื่นแล้วนะ รู้ไหม เทพธิดาที่ปกครองการเกิดใหม่เนี่ยเป็นคนที่สวยมากเลยนะ <laughs> แต่ว่าความทรงจำเรื่องเทพธิดานั้น เรากำลังจะเสียมันไปหลังจากนี้นะ เริ่มนึกหน้าตาไม่ออกแล้วแฮะ <laughs> ยัด skill เริ่มต้นที่คิดมาอย่างหนักลงไปแล้วนะ ทั้งการใช้ชีวิตความทรงจำและเรื่องน่าคิดถึงทั้งหลายใช้ทั้งหมดเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนแล้วนะ นี่ ที่โลกแห่งใหม่นั้นนายใช้ชีวิตได้ตามใจชอบเลยนะ ฝากด้วยล่ะเควิน เออ เออ ที่นี่มันที่ไหนนะ เออ นี่มันอะไรกันเนี่ย จะบอกว่าที่นี่คือต่างโลกงั้นเหรอ
แต่ตันตันยินดีด้วยนะคะ
เออ
จากผลลัพธ์การคัดเลือกอย่างเคร่งครัด
เฮ้ย เฮ้ย
คุณได้รับสิทธิ์ในการเกิดใหม่ต่างโลกนะคะ
เหรอ เหรอ
ไม่มีความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับตัวตนก่อนเกิดใหม่เหลืออยู่ก็จริงนะคะ แต่คุณได้ตอบตกลงตั้งแต่ก่อนเกิดใหม่แล้วนะคะ วางใจได้เลย
หาเกิดใหม่จริงเหรอเฮ้ยแย่ละจำเรื่องของตัวเองไม่ได้เลยสักอย่างจริงด้วยอะเดี๋ยวสิทำอะไรลงไปเนี่ยตัวเราก่อนเกิดใหม่นะ
ที่นี่เป็นโลกแฟนตาซีที่ดาบปะทะกันอย่างหนักหน่วง และเวทมนต์ล่องลอยไปมาค่ะ ตอนนี้คุณกำลังได้รับ skill ที่เลือกไว้ก่อนเกิดใหม่แล้วนะคะ รายละเอียดกรุณาอ่านที่หน้าต่าง status นี้ด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ โอ้นี่ไม่ใช่สายสนับสนุนเลยนะเนี่ย อรรถประโยชน์ในการ up level ก็ยอดไปเลยดูเหมือนว่าตัวเราจะเป็นคนชอบเล่นเกมพอสมควรเลยนะ ก็ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนี่นะ โทษทีนะที่บ่นไปนะตัวเราก่อนเกิดใหม่ นักอัญเชิญอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเช่นนั้นก็ลองไปเมืองใกล้ๆกันเถอะค่ะ มีกิลอยู่ด้วยนะคะ ถ้าไปลงทะเบียนนักผจญภัยที่นั่นก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลยเถอะนะ ไปยังเมืองเริ่มต้นกัน
Let's go!
ว่าแต่คุยกันมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว คุณเมนู คุณก็มาด้วยงั้นเหรอครับ
ไม่มีความทรงจำจริงนะคะ ลองอ่านตรงนี้ดูสิคะ
หืม
คุณเป็นคนแรกเลยนะคะ ที่บอกให้เทพธิดาผู้ปกครองมาเป็นตัวช่วยในการเกิดใหม่ในต่างโลกนะคะ ยังไงก็ช่วยรับผิดชอบด้วยนะคะ <laughs>
ทำอะไรลงไปเนี่ยตัวเราก่อนเกิดใหม่นะ
แล้วก็ที่สามารถพูดคุยกันอยู่ได้ตอนนี้ คือการเชื่อมต่อความคิดระหว่างนักอัญเชิญกับบริวารนะคะ
ดูเหมือนว่าเราจะตายไปด้วยอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง แต่เดิมทีแล้วดูเหมือนว่าอุบัติเหตุนี้จะเป็นความผิดพลาดของเทพเจ้าองค์อื่นที่ไม่ใช่เมลฟีน่า เทพเจ้าองค์นั้นจึงได้มาขอให้เมลฟีน่าซึ่งเป็นเทพผู้ปกครองการเกิดใหม่ช่วยแก้ไขปัญหาเป็นกรณีพิเศษ แล้วตอนที่ได้เผชิญหน้ากับเมลฟีน่านั้น เราก็ได้ตกหลุมรักแรกพบไป แต่ตอนนี้ก็รู้แค่เสียงของเมลฟีน่านะนะ
ในตอนที่คุณเลือก skill อยู่นั้น คุณได้อ้อนวอนให้ฉันทำพันธสัญญาด้วยนะคะ หลงรักเธอเข้าแล้ว ช่วยมากับฉันด้วย แล้วก็โดนหว่านล้อมอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยนะคะ ตัวฉันหลังจากที่รับหน้าที่นี้มาก็หลายร้อยปีแล้วก็รู้สึกเบื่อขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เลยรับข้อเสนอนั้นเลยนะคะเทพเจ้าเองก็จำเป็นต้องมีเวลาพักผ่อนด้วยนะคะลากิจไว้แล้วนะคะ
อืม ฮี่ อืม
โยนงานให้ลูกน้องไปแล้วนะคะเพราะงั้นไม่เป็นไรหรอกค่ะต้องทำนู่นนี่นั่นจะไม่ได้พักมาหลายสิบปีแล้วนะคะ
โอ้ เฮ้ย
ต้องชาร์จพลังบ้างแล้วนะคะ
การเกิดใหม่ของฉันนะว่าเป็นการท่องเที่ยวงั้นเหรอ ถ้างั้นก็อยากจะคืนความทรงจำมานะ
การลบความทรงจำก่อนเกิดใหม่ของคุณนั้น เป็นตัวคุณคนเก่าที่เลือกไว้นะคะ
อืม
เพราะงั้น skill point ไม่พอ ไม่อาจเอาความทรงจำสิ่งแลกเปลี่ยนขึ้นมาได้นะคะ
เฮ้ย เฮ้ ย ฉันพูดอะไรกับคนที่ตกหลุมรักไปเนี่ย ถ้าความทรงจำหายไปก็ไม่หลงเหลืออะไรเลยไม่ใช่หรือไงอ่ะ
ถึงความทรงจำจะหายไป ฉันจะตกหลุมรักเธออีกครั้ง ว่างั้นแหละค่ะคำพูดหวานๆด้วยนะคะ
อ๋อ
เพราะงั้นตรงไปตรงมามากๆ และใจเต้นและยอมไปด้วยเลยละค่ะ
เอ้ย
ค่าความชอบเพิ่มขึ้น ยินดีด้วยนะคะ
ช่วยพอแค่นั้นเถอะไม่มีความทรงจำก็จริงแต่รู้สึกว่าโดนเห็นประวัติดำมืดของตัวเองเต็มไปหมดเลยอ่ะ อาจจะแย่อยู่แล้ว พลาดไปก็จริงเมลฟีน่าไม่รูปร่างหน้าตาตรงสเปคเราขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ พอโดนพูดแบบนั้นแล้วก็อยากจะเห็นหน้าตาของเมลฟีน่าขึ้นมาเลยนะ ทำพันธสัญญาไปแล้วเนี่ยแปลว่าอัญเชิญเมลฟีน่ามาได้อย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ค่า เอ็ม พี ที่ใช้สำหรับสร้างร่างกายไม่พอโดยสิ้นเชิงค่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอการเติบโตและการสารภาพแปลกใหม่ของคุณอยู่นะคะ
ไม่สารภาพรักหรอกนะ
เอาล่ะ คุณคะ เริ่มมองเห็นกิลแล้วนะคะ
อ๋อ มาถึงแล้วกิวนักผจญภัยเป็นอาคารที่ดูดีจริงๆเลยนะถ้าเช่นนั้นก็ลองเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
วันนี้มีธุระอะไรงั้นเหรอคะ ช่วยตรวจสอบตรงนี้และเซ็นชื่อที่จุดนี้กับจุดนี้ด้วยนะคะหน่อยๆนะคะ
โอ้รบกวนตรงนี้หน่อยนะ
ได้รับรายการเสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้มีภารกิจอะไรอยู่เนี่ยแถวนี้
นี่คือรางวัลในภารกิจครั้งนี้ค่ะ
ไว้อย่ามาขวางนะเจ้าบ่าย
ท่านต่อไปเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณมีธุระอะไรงั้นล่ะคะ
อยากจะลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยนะครับ
ลงทะเบียนสินะคะ รับทราบแล้วค่ะ ถ้าเช่นนั้นช่วยกรอกรายละเอียดลงในเอกสารนี้ด้วยนะคะ ต้องการให้เขียนแทนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ทั้งความเข้าใจภาษาและการอ่านเขียนก็ได้รับมาตอนเกิดใหม่แล้ว
นายท่านคะ รอเดี๋ยวก่อนนะคะ
ฮะ
ตั้งใจจะกรอกตรงอาชีพว่านักอัญเชิญงั้นเหรอคะ
เอ๊ะมีอะไรแย่อย่างนั้นเหรอ
อาชีพนักอัญเชิญในโลกนี้เป็นอาชีพสุดหายากที่ประเทศหนึ่งจะมีสักคนหรือไม่มีเลยก็ได้นะคะ ถ้าหากเรื่องที่คุณเป็นนักอัญเชิญถูกโลกรู้เป็นวงกว้างแล้วแล้วก็ คงจะถูกคนใหญ่คนโตของประเทศจับตามองเข้าได้นะคะ
เออ อย่างนี้นี่เองแบบนั้นก็แย่แล้วนะถ้างั้นอาชีพก็เขียนเป็นผู้ใช้เวทสีเขียวก็แล้วกันนะ
ท่านเควินสินะคะ กรุณารอสักครู่นะคะ
อุตส่าห์เป็นโลกแฟนตาซีแล้วนะ อยากจะมีอิสระเท่าที่ทำได้นะนะ ปิดบังเรื่องนักอัญเชิญไปก่อนแล้วกัน
ขอโทษที่ให้รอนะคะ อันนี้คือบัตรกิลด์นะคะ คุณเควินเพิ่งลงทะเบียนใหม่ๆสดๆร้อนๆ
โห
เลยเริ่มจากระดับ F นะคะ ทางกิลด์ของเรารับภารกิจมาจากหลายๆที่นะคะ และได้ทำการแบ่งระดับภารกิจและชี้แจงไปยังนักผจญภัยค่ะ
สรุปก็คือตอนนี้น่ะผมสามารถรับได้แต่ภารกิจระดับ F สินะครับ
สามารถรับภารกิจสูงกว่าหนึ่งระดับได้นะคะ แต่ว่าถ้าทำภารกิจล้มเหลวขึ้นมา ก็จำเป็นต้องจ่ายค่าปรับนะคะ ระวังตัวด้วยนะคะ
อืมอย่าไปรับภารกิจระดับสูงโดยไม่คิดให้ดีอย่างนั้นเหรอ
เมื่อทำภารกิจสำเร็จต่อเนื่องกันสิบครั้ง สามารถเลื่อนขั้นนักผจญภัยได้ค่ะ จำนวนครั้งที่ทำภารกิจสำเร็จ ถึงจะระดับไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตั้งแต่การเลื่อนขั้นระดับ C ขึ้นไปจะมีการทดสอบนะคะ ระวังตัวด้วยนะคะ
ครับผม
อืม
พอจะมีภารกิจแนะนำสำหรับมือใหม่ไหมครับ
นั่นสินะคะ แบบนี้ว่ายังไงบ้างคะ
หืม
อะฮะ
กำจัดบลูสลามสามตัว เก็บสมุนไพร ภารกิจพิเศษตามหาแมวเลี้ยงอย่างนั้นเหรอ
คุณท่านคะ ลองเริ่มทำพันธสัญญา จากภารกิจกำจัดบูสลามดูไหมล่ะคะ เป็น monster ที่เหมาะสมสำหรับการอัญเชิญครั้งแรกมากเลยค่ะ
คิดเหมือนกันเลยอย่างนั้นเหรอ ฉันเองก็อยากลองวิชาอัญเชิญดูไวๆเหมือนกันนะ แน่นอนว่าไม่ให้ใครเห็น ผมอยากที่จะรับภารกิจกำจัดบลูสลามครับ
อันนี้สินะคะ เข้าใจแล้วค่ะ
เออแล้วก็
เออ เออ
ขอบคุณมากครับ
คาถาไม้สินะคะ ไม่มีพลังโจมตีทางกายภาพเลยโดยสิ้นเชิง แต่มีพลังเวทแฝงอยู่เล็กน้อยนะคะ เป็นตัวช่วยในการใช้เวทมนต์ได้ค่ะ
เอาละเท่านี้เงินที่มีอยู่ก็ใช้จนเกือบหมดแล้วนะ เพื่อค่าโรงแรมในวันนี้ ลุยกันโลด ตอนที่มาพาซูนี่อาจจะเพราะเดินตามมาจากทางป่า ไม่ก็ดวงดีมากเลย เลยไม่ได้เจอกับ monster เลยนะ อ๋อ
Blue Slime สินะคะ คุณท่านคะ ลองใช้เนตรประเมิน monster ดูสิคะ
เฮ้ย เห็นแล้ว นี่คือเนตรประเมินอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะอ่านข้อมูลของเป้าหมายได้นะ
เนตรประเมินของคุณท่านคือระดับ S ค่ะ สามารถประเมินสิ่งมีชีวิตที่มีเลเวลมากกว่า หนึ่งร้อย และไอเทมที่มีระดับ S ได้เลยค่ะ
ก็ได้จนเกือบหมดเลยอย่างนั้นสิ เดี๋ยวสิ ตอนที่ฉันดู status level ของเมลฟีน่าขึ้นว่าตรวจสอบไม่ได้นี่นะ แสดงว่าเลเวลเกินร้อยเหรอ
<laughs> อย่างน้อยก็เป็นเทพเจ้านะคะ
ให้ตายสิ ฉันต้องใช้ เอ็ม พี แค่ไหนเพื่ออัญเชิญเมลฟีน่ากันแน่นะโถ่เอ้ย เอ๊ะนอกเรื่องไปแล้ว ก่อนอื่นก็ blue slime ข้างหน้านี่ก่อน อื้อหือโดดเด้งดึงซะด้วย ก่อนอื่นก็อยากทำพันธสัญญาให้สำเร็จในฐานะนักอัญเชิญก่อนแล้วนะ ทำยังไงดีนะ
ถ้าหากเป้าหมายเห็นด้วยแล้ว ที่เหลือก็ทำให้สำเร็จได้ด้วยความตั้งใจของท่านนะคะ
ต้องให้เห็นด้วยอย่างนั้นเหรอ จะคุยกับสลามแล้วทำให้เห็นด้วยก็พออย่างนั้นเหรอ
ถ้าเป็น monster ที่ไม่เข้าใจภาษาแล้วก็ให้โจมตีใส่ในระดับที่ไม่ถึงตายพอนะคะ ถ้าเปิดการทำงานของพันธสัญญาแล้วแถวนั้นก็จะเห็นด้วยเองค่ะ ทำหน้าประมาณว่าอยากเป็นพวกด้วยไงนะคะ
คุณเมลฟีน่าเนี่ยมีความรู้เรื่องเกมพอสมควรนะ ถ้าใช้เวทมนต์ก็น่าจะเผลอกำจัดไปด้วยสิ